ค่ะ สวัสดีค่ะ แก้วนะคะ CK Australia นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับขั้นตอนของการลงทะเบียนนะคะสำหรับผู้ที่อยู่ที่ไทยแล้วต้องการที่จะกลับออสเตรเลียนะคะ ว่าขั้นตอนคร่าวๆควรจะทำอย่างไรบ้าง จากประสบการณ์ที่แก้วได้ทำเองอะนะคะ ก็เลยมาพอดีว่าก็แบบตอนนี้มากักตัวอยู่ที่ซิดนีย์อะนะคะ ก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงวันนี้ค่ะเมื่อเช้านะคะแล้วก็คิดว่าถ้าก็ช้าในการที่จะพิมพ์หรือเขียนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้แก้วลืมขั้นตอนไปได้อะค่ะก็เลยตัดสินใจทำเป็นวิดีโอดีกว่าเนาะเผื่อทุกๆคนจะได้รับฟังแล้วก็จะเข้าใจส่วนท่านใดที่ไม่เข้าใจหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะส่งข้อมูลนะคะ หรือว่าแชทเข้ามาใน Facebook ของแก้วได้เลยนะคะ ถ้าก็มีเวลาปั๊บก็จะตอบให้แล้วก็จะช่วยเหลือในการลงทะเบียนหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ช่วงที่แก้วกักตัวอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีเวลาก็จะช่วยกันนะคะขั้นตอนคร่าวๆเลยนะคะก็จะแนะนำว่าคุณจะต้องเช็คตัวเองก่อนว่าตัวเองถือวีซ่าด้วยวีซ่าอะไรนะคะ ถ้าเป็นวีซ่า801 820 309 100 นะคะ ตัวเนี้ยหรือเป็น citizen permanent นะคะ ก็คือเป็นพลเมืองของออสเตรเลียแล้ว หรือเป็นครอบครัวของออสเตรเลียแล้ว อันนี้คือสามารถเดินทางได้แต่รายวีซ่าที่ก็พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ subclass พวกนั้น คุณสามารถที่จะเดินทางได้เลยโดยไม่ต้องขอ exemption คือไม่ต้องขออนุญาตในการขอกลับเข้าประเทศนะคะ ส่วนท่านที่ถือวีซ่าท่องเที่ยว แต่ว่าแต่งงานหรือสมรสกับคนที่อยู่ในออสเตรเลียนะคะ ก็จะต้องทำเรื่องขอ exemption สักนิดนึงนะคะ เพื่อขออนุญาตกับทางเจ้าหน้าที่กงสุลก่อนนะคะ ว่าสถานทูตเขาอนุญาตให้เรากลับไหม ก็คือคุณก็จะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ แล้วก็ลงทะเบียน exemption หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะอธิบายให้มาว่าคุณสามารถไปได้หรือไม่ หรือคุณยังไม่สามารถไปได้ โดยอีเมลเขาจะตอบกลับมาทางอีเมลเท่านั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องโทรเข้าไปในเบอร์ของราชการนะคะ เพราะว่าต่อให้คุณโทรเข้าไปต้องการสอบถามข้อมูลเขาก็จะไม่ตอบให้นะคะ เขาก็จะให้แค่ข้อมูลที่น้อยมาก แล้วก็ให้คุณนะคะตอบติดต่อเข้าไปทางอีเมล แล้วเขาถึงจะตอบคุณกลับมาทางอีเมลนะคะ ก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการขอขั้นตอนแรกคือ exemption ส่วนสำหรับผู้ที่ได้ผ่าน exemption แล้วนะคะ ก็คือจะต้องเข้ามาลงทะเบียน ลงทะเบียนก็คือเข้าไปที่ www Consular นะคะของ consular ของกงสุลนะคะ แล้วก็เข้าไปลงทะเบียน Register นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะโพสต์เข้าไปใน Facebook ด้วยนะคะ ในเฟซตัวของแก้วเองหรือเฟซกลุ่มเดี๋ยวถ้ายังไงก็จะแจ้งอีกทีนะคะว่าแก้วโพสต์ไปตรงจุดไหน ก็จะเป็นลิงก์ของสถานทูตนะคะ เข้าไปคุณก็เข้าไปหาคำว่า register พอเข้าไป register ปั๊บคุณก็กดเข้าไปแล้วก็เข้าไปกรอกรายละเอียดอีเมลชื่อนะคะ เข้ารหัสอีเมล แล้วก็หลังจากนั้นคุณก็จะใส่ข้อมูลรายละเอียดส่วนตัวของคุณที่อยู่ของคุณที่อยู่ในไทยนะคะ แล้วก็แต่ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ พยายามใส่เป็นภาษาอังกฤษให้หมดเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นทางสถานทูตนะคะเขาก็จะได้รับข้อมูลของเราแล้ว แล้วเสร็จเขาก็จะติดต่อกลับมาทางอีเมล น่าจะอีกสักวันหนึ่งหรืออาจจะ2-3ชั่วโมงหลังจากนั้นนะคะ แล้วเขาก็จะให้ข้อมูลตามลิงก์มาเลยค่ะ หลังจากนั้นคุณก็แค่ติดตามต่อเนื่อง แล้วก็ใส่รายละเอียดต่อเนื่อง หลังจากที่รัฐบาลเขาส่งอีเมลกลับมาหาคุณแล้วนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการจองตั๋วที่นั่ง จองรอบของการ flight บินนะคะ นั่นนะคะเขาจะเป็นขั้นตอนต่อไป ถ้าเราลงทะเบียนเรียบร้อยเสร็จปั๊บ ขั้นตอนต่อไปก็คือเมื่อเจ้าหน้าที่เขามี flight บินนะคะ ก็คือ2 flight ต่อ1เดือนใช่ไหมคะเขาก็จะมีวันที่แจ้งมาแล้วเขาก็จะให้ลิงก์มาในอีเมลตัวนั้น คุณก็เอาข้อมูลตัวเองกรอกเข้าไปได้เลยค่ะ และถ้าเราได้ไปนะคะ ก็จะมีอีเมลตอบกลับเรามาเช่นกันนะคะ